นะครับผมท่านใดที่มีปากกาอยู่นะครับจดไว้เลยนะครับผมนะครับ หกห้านะครับผมเก้าตัวเดียวกันเก้าหกห้าเก้าเดี๋ยว
อยากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้าง ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมแวะกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องคนกับช้างทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมเราอยู่ที่ขอนตะเคียนที่อยู่บ้านท่าลาดนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมไปขอโชคกันนะครับผมสำหรับคืนวันพระวันนี้นะฮะท่านผู้ชมนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมกันนะครับผมด้านหลังนะครับที่เจ้าแม่ตะเคียน
มันแปลกๆมาก
เดี๋ยวจุดธูปก่อนเด้อนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมเราใช้วิธีการ จุดธูปนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำพิธีขอท่านก่อนนะท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ วันนี้เราก็จะใช้ธูปเสี่ยงทายนะครับผมโดยการจุดธูปไอ้ไข่เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ นี่นะครับตรงที่สถานที่ตรงนี้นะครับผมถ้าท่านใดที่ยังติดตามอยู่นะครับผมครับเรื่องราวนะครับผมนะครับขอนตะเคียนที่อยู่บ้านท่าลาดนะครับผมนะครับคือแต่ก่อนนะครับผมสถานที่ตรงนี้นะครับผมเคยปู่เสือเคยมาทำพิธีขอโชคกันนะครับวันนี้เราได้ยกขันห้ามาแล้วก็มีเทียนรูปไอ้ไข่นะครับผมเดี๋ยวเรามาจุดขอโชคกันก่อนนะครับผมนะครับ เราไปขอกันก่อนเด้อนะครับ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะ ขอเจ้าที่เจ้าทาง นะครับท่านผู้ชมนะครับผมต่อจากนี้ไปนะครับผมเราจะ จุดธูปไอ้ไข่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสาธุเลยนะครับผมสาธุเลยเด้อ นะครับธูปไอ้ไข่ที่จุดอยู่ที่แม่ตะเคียนตรงนี้นะครับผมจะได้เป็นตัวไหนอย่างไร นะครับเรามาลุ้นกันนะครับผมเรามาลุ้นกันเด้อ หันพุทธังไดมานะโสปัจจอิติมาอุมามามาพุทธิพุทธพุทธพุทธิพุทโธพุทธมังหังพุทโธพุทธิพุทโธนะโมตัสสะมาโตสังฆโตพุทโธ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 มาเนอสาธุสาธุนะครับท่านผู้ชมก็ก็เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ เราจะใช้วิธีการโดยเอาเงินหางทองปิงนะครับผมนะครับท่านผู้ชมเงินหางทองปิงนะครับมาเหยียบตัวเลขไว้เลยนะครับสำหรับธูปเสี่ยงทายนี้จะได้เป็นตัวไหนอย่างไรนะครับผมให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนนะครับผมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนเด้อ นะครับผมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนเดี๋ยวเราจะมาวางก่อน เราจะมาวางก่อน นะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าธูปเสี่ยงทายนะครับ จะได้เป็นตัวไหนอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่คือธูปเสี่ยงทายนะครับที่อยู่ที่จอมปลวกนะครับผมผมขออภัยครับผมอยู่ที่ ตะเคียนนะครับผมบ้านท่าลาดนะท่านผู้ชมนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปชมกันนะครับผมไปส่องดูกันก่อนก่อนที่ธูปไอ้ไข่จะหมดนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมนะครับก็สถานที่ตรงนี้นะครับผมถ้าท่านใดยังคงจำได้นะครับผมก็จะมีการทำพิธีนะครับเมื่อปีหกสองนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเมื่อปีหกสองที่ร่างทรงปู่เสือนะครับผมนะครับได้มาทำพิธีขอโชคอยู่ที่ตะเคียนบ้านท่าลาดนะครับผมอยู่ที่วัด ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง นะท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเข้าไปชมด้านในนะครับผมไปส่องตัวเลขนะครับผมในช่วงที่รอตัวเลขจาก ธูปเสี่ยงทายนะครับผมนะครับธูปเสี่ยงทายนะครับผมนะครับแล้วมารอกันก่อนนะครับว่าธูปเสี่ยงทายจะได้เป็นตัวไหนอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมไปชมกันก่อนนะครับผมนะครับสนับสนุนพวกเราโดยไม่ข้ามโฆษณานะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมอยู่นะครับผมนี่คือบริเวณภายในเด้อ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปส่องดูโอ้ วันนี้วันดีเลยครับ สำหรับท่านใดเห็นตัวไหนอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้เลยเด้อนะครับผมบางท่านเห็นเป็นตัวต่างนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปส่องวันนี้เราไม่ได้เอาแป้งมานะครับผมเราอธิษฐานจิตพร้อมๆกันเลย นะครับ สาธุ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 ธรรมังเปิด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 โชคเปิดมาเด้อ อ่ะท่านผู้ชมนะครับผมท่านใดที่เห็นเป็นต่างอย่างไรนะครับผมหรือท่านผู้ชมท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับผมก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับผมที่ไม่มีโอกาสได้เดินทางมานะครับผมเราก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาส่องกันก่อนก่อนที่ธูปไอ้ไข่นะครับผมธูปไอ้ไข่จะหมดนะครับส่องดูท่านผู้ชมเห็นตัวไหนไหมเนาะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยเด้อนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผม เห็นไหม มีแต่ศูนย์เลยครับท่านผู้ชมนะครับผม ศูนย์เยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมศูนย์ นี่ครับเลขศูนย์นี่ก็เลขศูนย์นี่ก็เลขศูนย์ นะครับผมตรงนี้ศูนย์เยอะจริงๆครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับตรงนี้ศูนย์ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งก่อนก่อนนะครับผม ค่อนข้างที่จะเปลี่ยวเหมือนกันเด้อท่านผู้ชม สาธุสาธุเด้อแม่ตะเคียนเลย อืมตรงนี้ละ เออ พุทธังพุทธิพุทโธพุทธังอรหังพุทโธอิติปิโสนะโมพุทธายะโอสัมเภกาเชียกุบิตันเจียวเฮงของกุของใดมานะโสปัญจอิติมาอุมาอุมาเด้อธรรมังเปิดเปิดเปิดทางเข้าเปิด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 โชว์เปิดมานอ่ะ สาธุสาธุสาธุ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนไหม ไหลเป็นตัวไหนวะ โอ้ ชุดแรกเนี่ยเห็นเป็นศูนย์แต่แอดมินเห็นเหมือนเลขห้านะครับท่านผู้ชมนะครับผมเห็นเหมือนกันไหม เดี๋ยวเดี๋ยวจะชี้ให้ดู
นี่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ตรงนี้ตรงนี้ เห็นเป็นเลขห้าเดี๋ยวนะมองไม่นี่ไง เนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมดูดีๆด้วยครับท่านผู้ชมนะครับเหมือนเลขห้าไหมครับท่านผู้ชม นี่นะครับตรงปลายธูปนี่นะครับที่ชี้มานะครับผมเหมือนเลขห้าไหม ท่านผู้ชม เห็นไหมเหมือนเหมือนเลขห้าไหม เห็นเหมือนกันไหมครับท่านผู้ชม ตรง จุดแรกได้ศูนย์ จุดนี้ได้ห้านะครับท่านผู้ชมนะครับผมจุดนี้แรกได้ศูนย์จุดนี้ได้ห้า นะครับ สองอีกหรือท่านผู้ชมเห็นต่างอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยเด้อนะครับผมนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผม นะครับแอดมินเห็นเหมือนเลขห้านะครับผมนี่ครับคล้ายๆเลขห้านะครับผม นี่ครับเป็นเงาลางๆเหมือนเลขห้าเลย ดูไกลๆมันเลขห้าไหมโอ้เลขห้านะครับผม นะครับ ตรงนี้เลขห้าเด้อไปเราไปดูอีกตรงนึง เออเราไปดูธูปกันก่อนไป เดี๋ยวเราไปดูธูปก่อนเผื่อธูปมาแล้ว เนาะ นะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเลขธูปก่อน เดี๋ยวธูปอาจจะมาแล้วอืมเริ่มจะมาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับผม นี่ธูปมาแล้วธูปมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมในขอนตะเคียนนะครับเห็นจุดแรกนะครับผมเป็นเลขศูนย์นะครับจุดสองเป็นเลขห้านะครับผมสำหรับตะเคียนจะได้เป็นตัวไหนเด้อสำหรับธูปเสี่ยงทายไอ้ไข่นะครับผมท่านผู้ชม นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาได้เลยเด้อนะครับผมสำหรับ ธูป ไอ้ไข่นะครับผมวันนี้เราใช้เงินหางท้องปิงนะครับผมวันนี้เราใช้เงินหางท้องปิงนะครับผมมาขอโชคนะครับผมนี่คือเงินหางท้องปิงนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่คือเงินหางท้องปิงนะครับเป็นความเชื่อนะครับผมนะครับเป็นความเชื่อนะครับผมนี่คือเงินตัวนี้นะครับเป็นเงินเก่าแก่โบราณนะครับท่านผู้ชมนะครับผมในความเชื่อว่าถ้าท่านใดมีเงินหางท้องปิงนะครับจะมีโชคนะครับผมไปเหยียบโชคขอโชคขอลาภกันนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวเรามาขอเลยนะครับตัวตัวต่อไปนะครับผมตัวต่อไปนะก็ เห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชม คล้ายๆกับเลขหกนะครับท่านผู้ชมนะครับผมคล้ายๆกับเลขหกมันหกมาว่า เดี๋ยว ขยายกล้องไม่ได้นะครับเราใช้ไม้กันสั่น โอ้ หกครับท่านผู้ชมนะครับผมน่าจะเป็นหกนะครับสำหรับ ตัวแรกนะครับท่านผู้ชมหกนะครับ โอ้ หกอีหลีหกอีหลี นะครับหกหกหกเด้อนะครับหกนะครับท่านผู้ชมนะครับผมหกนะครับ ยืนยันแล้วนะครับผมโดยสายตาแอดมินตอนนี้นะครับผมหกนะครับผมนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่อยากจะ ให้เป็นตัวไหนอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนะครับผมจะให้เป็นตัวไหนอย่างไรก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับตัวที่สองตัวที่สามนะครับจะตรงกับสำนักไหนที่ไหนอย่างไรนะครับผมก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับผมนะครับสำหรับตัวแรกนะครับผมเป็นเลขหกนะครับสำหรับตัวที่สองจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนนะครับหกนะฮะเป็นเลขหกนะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับตะเคียนนะครับผมนะครับที่อยู่วัดบ้านท่าลาดนะครับผมนะครับโอ้ สถานที่ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะศักดิ์สิทธิ์อยู่เด้อนะครับผมนะครับศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับไม่ใช่ว่าค่อนข้างนะครับผมนี่คือรูปหล่อหลวงปู่บุญนะครับผมนะครับหลวงปู่บุญธรรมปวโรนะครับผมเป็นเจ้าอาวาสนะครับองค์กรท่านได้มรณภาพนะครับผมนะครับไปแล้วนะครับผมนะครับแล้วก็มีแม่ตะเคียนนะครับผมแม่ตะเคียนแล้วก็มีพี่กุมารนะครับผมสามตนนะครับผมแล้วก็มีกุมารอีกองค์เล็กหนึ่งนะครับผมเหมือนกับว่าดูนะครับ นะครับเหมือนกับมีคนนำมาถวายนะครับผมแล้วก็มีร่องรอยของนักเสี่ยงโชคนะครับผมก็เดินทางสองจะเป็นตัวไหนนะครับผมนะครับเรามาดูตรงที่ปู่เศียรพญานาคเด้อนะครับผม นี่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมโอ้ ก็ค่อนข้างที่จะลี้ลับหน่อยเด้อ นี่เห็นไหม เห็นไหมเลขยัง โอ้ก็เป็นเลขศูนย์ก็เลขหนึ่งนะ นี่นี่นี่ในกล่อง นี่ครับท่านผู้ชมนะครับผมเลขศูนย์นะครับผมโอ้ศูนย์ชัดเจนมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ ศูนย์ชัดเจนมากเลยนะครับผมอยู่ที่ขอนตะเคียนนะครับตรงนี้คล้ายเลขเจ็ดไหมครับท่านผู้ชม นี่คล้ายๆเลขเจ็ดไหมนะครับผมนี่เห็นเห็นเห็นได้ต่างไหมครับท่านผู้ชมนะครับผมตรงนี้โดยสไตล์มินนะครับผมเห็นเป็นเหมือนเลขเจ็ดเลขศูนย์เลขหกก็เป็นไปได้นะครับผมจุดนี้นะครับผมอยู่ที่ขอนตะเคียนนะครับผมตรงนี้นะครับผมนี่ครับเหมือนเลขศูนย์เลขหกเลขเจ็ดเลขสามนะครับโอ้หาสามบ่ นะครับห้าสามนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับน่าจะเป็นห้าสาม นะครับจดเลยนะครับผมได้ตัวแรกแล้วครับผมห้าสามนะครับผมถ้าหกมาห้ามาสามมาโอ้โหงวดนี้ครับมีลุ้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมจะตรงกับสำนักไหนที่ไหนอย่างไร ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเอานะครับผมนะครับ เหมือนเลขสามเหมือนเลขเจ็ดเนาะตรงนี้นี่ เดี๋ยวตรงนี้เหมือนเลขหกเลขศูนย์เลยนี่ นะครับคล้ายๆกันนะครับท่านผู้ชมนะครับผมออกคล้ายๆกันเลยนะครับผมคล้ายๆกันเลย โอ้คล้ายๆกันเลย นะครับท่านผู้ชมนะครับผมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนเด้อนะครับผมเรามาลุ้นกันก่อนนะครับผมตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับผมเราเห็นนะครับผมเราเห็นนะครับหรือท่านผู้ชมเห็นต่างอย่างไรนะครับตอนนี้แอดมินเห็นเป็นศูนย์ นะครับผมศูนย์แล้วก็เจ็ดนะครับผมหรือสาม นี่ครับท่านผู้ชมนะครับผมร่องรอยของตัวเก่าที่ปู่เสือนะครับผมได้เขียนตัวเลขนะครับผมเป็นเลขคล้ายๆกับ การเจิมการอะไรบางอย่างนะครับผมนะครับเป็นเลขแปดนะครับผมคล้ายๆเลขแปดนะครับผมที่หัวกุมารนะครับผมแล้วมาดูตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมแอดมินเห็นคล้ายๆเลขเจ็ดไหมนี่ เป็นเงาๆเหมือนเลขเจ็ดไหมท่านผู้ชม เหมือนเลขเจ็ดไหมนี่ อืม เจ็ดตัวนี้นี่ นี่ครับเจ็ดเนาะ นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นชัดเจนไหมเนี่ยนะขอชี้หน่อยขอชี้หน่อยท่านผู้ชมเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยตรงตรงตรงหัวพี่พี่พี่กุมารนะครับผมตรงนี้นะครับผมนะครับอัศจรรย์เกิดขึ้นเองเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมเหมือนคล้ายๆเลขเจ็ดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวถอยกล้องมาดูหน่อย โอ้สาธุสาธุเลยนะครับเหมือนเลขเจ็ดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมจดไว้เลยจดไว้เลยนะครับท่านผู้ชม จดไว้เลยจดไว้เลยนะครับผมหรือพี่กุมารจะให้แล้วหรืออย่างไรนะครับผมเหมือนเลขเจ็ดเลยถ้าว่าธูปเสี่ยงทายมีเลขเจ็ด น่าจะมีลุ้นกันนะครับผมตรงนี้นะครับผมเขียนเหมือนเลขแปดเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเลขแปดเลยนะครับร่องรอยตรงนี้คือการเจิมนะครับผมเจิมยันของปู่เสือทำพิธีเมื่อปีกลางปีหกสองที่ผ่านมานะครับผมนะครับนี่ครับยัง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 เหลือร่องรอยอยู่นะครับผมเป็นเลขแปดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับผมว่าจะเป็นตัวไหนด้านหลังนะครับ ไปดูกันก่อน นะครับจดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวธูปธูปมาแล้วธูปมาแล้วอืม เดี๋ยวเดี๋ยวธูปมาแล้วธูปมาแล้วตัวที่สองมาแล้วครับท่านผู้ชม ห้าห้าห้า หกห้านะครับท่านผู้ชมนะครับผมตัวที่สองนะครับหกห้า จดจดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมท่านใดที่มีปากกาอยู่ตอนนี้นะครับผมนะครับ จดไว้เลยนะครับผมจดไว้เลยนะครับผมนะครับเป็นแนวทางนะครับผมตอนนี้มีหกห้านะครับผมหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับผมเก้าห้าห้าเก้าเดี๋ยวถ้าตัวเลขออกมาครบทั้งสามตัวเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับผมแล้วก็เลขอยู่ที่หัวกุมารนะครับผมนะครับมีแปดมีเจ็ดนะครับผมนะครับมีแปดมีเจ็ดอืมนะครับจดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมที่รับชมกันสดๆตอนนี้เลยนะครับผมนะครับดูแลชอบแล้วนะครับผมนะครับผมเดี๋ยวเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนนะครับผมสนับสนุนเราโดยไม่ข้ามโฆษณาก็เป็นหนึ่งในกำลังใจแล้วนะครับผมนะครับช่วงนี้นะครับผมทางทีมงานเรานะช่องนะครับผมไม่ค่อยได้ออกเดินทางไปหาตัวเลขมากนักเพราะว่า มีปัญหาเกี่ยวกับด้านโควิดนะครับผมเพราะว่าบางครั้งนะครับผมเราเข้าเขตชุมชนนะครับผมเราก็ต้องเซฟด้วยนะครับผมแต่เราจะไปต่อที่ไหนอย่างไรกดติดตามเราไว้เลยนะครับผมนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เรานะฮะ ได้มาแล้วเด้อห้านะครับท่านผู้ชมนะครับผมหกห้านะครับหกห้านะครับมาลุ้นตัวที่สามนะครับท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับตัวที่สามนี้จะเป็นตัวเลยนะครับสาธุสาธุมาเลยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ตัวเลขที่ท่านผู้ชมชอบที่สุดนะครับผมท่านผู้ชมชอบที่สุดสำหรับงวดนี้นะครับผมจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับผมนะครับย้ำนะครับผมทางช่องและทีมงานของเราเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขทุกตัวก็ยังมีสิทธิ์หลุดเช่นเดียวกันนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มทางที่จะปรากฏแล้วเด้อนะครับตัวที่สามค่อนข้างที่จะปรากฏออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับผมใครเลื่อนผ่านไปถือว่าพลาดเลยนะครับผมเรามาลุ้นตัวที่สามกันนะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับผมตัวที่สามตัวที่สาม หัวกลมๆนะครับหัวกลมๆเลย โอกาสที่จะเป็นไปได้ที่สุดนะครับท่านผู้ชมนะครับโอกาสตัวที่สามจะเป็นไปได้ที่สุดโดยสายตาแอดมินนะครับผมนะครับมีสองมีแปดมีศูนย์นะครับผมนะครับ มีสามนะครับผมหก ห้า สาม หก ห้า แปด หก ห้า ศูนย์นะครับที่โอกาสตัวที่สามนะครับผมตัวที่สามที่แอดมินชี้อยู่นี้ที่โอกาสที่เป็นไปได้ก็คือ เก้า แปด ตอนนี้สีค่อนข้างที่จะเข้มมาฝั่งซ้ายน่าจะเป็นเก้าแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมน่าจะเป็นเก้าถ้าไม่เก้าก็ สามถ้าไม่สามก็สองนะครับผมถ้าไม่สองก็ศูนย์นะครับผมโอกาสที่จะเป็นไปได้เด้อ นะครับมาลุ้นกันเลยครับสาธุสาธุไว้เลยนะครับผมนะครับสาธุไว้เลยนะครับไปเรื่อยๆนะครับผมโอกาสที่จะเป็นศูนย์และเก้าค่อนข้างที่จะมากไปเรื่อยๆแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าโอกาสที่จะเป็นแปดก็ค่อนข้างที่จะไม่มีนะครับผมนะครับน่าจะเป็นเก้าเป็นศูนย์ ก็ยังไม่แน่นอนนะครับผมเรามาลุ้นกันเรามารอลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมนะครับผมสาธุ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 อย่างอื่นไม่น่าจะใช่แล้วนะครับ น่าจะเป็นศูนย์นะครับท่านผู้ชมนะครับผมน่าจะเป็นศูนย์นะครับผมนะครับโอกาสสูงสุดตอนนี้คือศูนย์นะครับผม หกห้าศูนย์โอ้ยสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผม หก ห้าศูนย์ จุดที่เราไปดูที่ตะเคียนนะครับผมมีเลขห้า แล้วก็จุดแรก เห็นเลขศูนย์นะครับท่านผู้ชมนะครับผม หกห้าศูนย์ นะครับจดเลยนะครับท่านผู้ชมจดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันอีกครั้งนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันอีกครั้งนะครับผมนะครับอย่าเพิ่งได้ผ่านไปไหนนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันก่อนเดี๋ยวเราจะพาส่องอีกครั้งนะครับผมในขอนตะเคียนนะครับผมนะครับสนับสนุนพวกเราโดยไม่ข้ามโฆษณาก็เป็นหนึ่งแรงใจแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับหกห้า ศูนย์โอ้มาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับผมชัดเจนนะครับผมชัดเจนชัดเจนนะครับผมหกห้าศูนย์เด้อนะครับผมหกห้าศูนย์เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันให้นะครับผมแคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับผมนะครับสไลด์ซีท่านใดที่แคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับผมตะเคียนบ้านท่าลาดนะครับผมนะครับจุดธูปได้หกห้าศูนย์นะครับผมเราตีออกมาให้ได้สาม สี่ชุดนะครับผมศูนย์หกห้าแล้วก็เก้าห้าศูนย์ ศูนย์ห้าเก้านะครับสลับสองตัวเราจับได้นะครับผมเราวิเคราะห์ออกมาได้หกห้าห้าศูนย์ ศูนย์หก เก้าห้า เก้าศูนย์นะครับผมนะครับเก้ามาจากไหนหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับผมเราเลยจับเก้าขึ้นมานะครับผมนะครับเด่นห้านะครับผมเด่นห้านะครับผมสำหรับการขอโชคอยู่ที่ขอนตะเคียนบ้านท่าลาดนะครับผมสำหรับท่านใดที่แคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับผมลองไปวิเคราะห์พิจารณานะครับผมถ้าชอบก็ลงทุนถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเด้อสำหรับท่านใดที่ใช้ปากกาจดก็จดเลยนะครับผมนะครับใช้ปากกาจดก็จดได้เลยนะครับผมนะครับสำหรับตะเคียนนะครับผมนะครับที่อยู่บ้านท่าลาดนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับย้ำนะครับผมทางช่องและทีมงานของเรายังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขทุกตัวก็ยังมีสิทธิ์หลุดเช่นเดียวกันนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรา
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง